พู้น พระอาจารย์เฮาก็ตื่นมาเลี้ยงควายแต่เช้าคือกันเด้ บัก 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน แหม มันแล่นดองๆ แท้เลยนะ 10 ล้านนะพี่
ควายอายุน้อยๆ เวลาเข้าใกล้ตัวนั้นงำตัวนั้นไปเลย
เบิ่งควาย 10 เท่าไหร่ 16 16 หรือ 17 เกาะ
16 เดือนพอดี
16 เดือนพอดิบพอดี เข้าใกล้ตัวใหญ่งำตัวใหญ่เลยแหล้ว เออ อย่าฟ้าวไปบักละ บักรูปหล่อ พู้นน่ะ เบิ่งเขามัน เขานี่อัศจรรย์ใจ 10 ล้าน ลูกพ่อ 9 ล้าน แม่เป็นลูกพญาหงส์ พู้นน่ะ แฮงใหญ่ เป็นควายอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องเลยครับ ครบเครื่องสุดๆ เรื่องความใหญ่เด้ นี่เขาเว้าเรื่องความใหญ่ ความใหญ่ความยักษ์นี่ต้องยกให้เขาเลยครับ จุดเด่นคือเขา นี่เห็นบ่ ควายอายุหน่อยๆ แต่ว่าเขานี่อัศจรรย์ใจ ลงน้ำแล้ว 10 ล้านเฮาอ่ะ พี่ 10 ล้าน ยักษ์ใหญ่เปี่ยมชัยฟาร์ม เบิ่งแช่น้ำ พู้นน่ะ ข่อยมักมากเลย 10 ล้านนี่ เป็นควายที่ข่อยมักอีหลี ทรงเขาใหญ่ๆ นี่ ถืกใจ BOY TC หลาย มันเทิงกระดูกใหญ่ เทิงเนื้อหนังดี อีกตัวหนึ่งที่มักคักๆ ก็คือตะวันฉาย บ้านไร่เพชรภูเขียว อันนั้นก็พัดอายุสั้นซะละ น้อยกว่าช้างหน่อยเดียว ตะวันฉายก็ได้